แม่บอกว่าความซื่อสัตย์คือความซื่อตรง ถ้าเราซื่อตรงประเทศชาติก็จะมีความสุข
ความซื่อสัตย์ต่อตนเอง ความซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ มันก็สำคัญ เพราะว่าถ้าเราทำงานรับราชการ เราก็ต้องมีความซื่อสัตย์กับตนเอง ไม่โกงกิน ในฐานะแม่ก็สอนให้เขาเป็นคนดีของสังคม ไม่ให้เขาโกหก ให้เขาพูดความจริง ให้เขาเอ่อซื่อสัตย์ต่อตนเอง ต่อประเทศชาติ ในหลวงท่านเป็น องค์ที่ซื่อสัตย์ต่อประชาชนมากๆค่ะ ท่านดูแลประชาชนมาก็เยอะ ท่านทำประโยชน์ต่อสังคมก็เยอะ เอ่อ ที่ได้เห็นกันก็เยอะอะค่ะ ที่ท่านทำให้กับประชาชน